น้องทุกคน วันนี้จะมีอะไรพิเศษมาให้ดูด้วยนะคะ เป็นพิเศษมากๆเลย และเราจะไล่มนตาให้มันมาอยู่ตรงหน้า โอมจงมา พริ้งโอ้ มาแล้วค่ะ นี่ก็เป็นดินสอ My Little Pony นะคะ ลายน่ารักมากๆเลย เราจะเริ่มอันแรกนะคะ ไม่แพงได้อันละห้าบาทเอง เรายังไม่เหลาเลย มีด้ามสีม่วง อันแรกก็จะเป็นรูป Twilight Sparkle นะคะ เป็นลายน่ารักมากๆเลยดูสิ เป็นสีม่วงฟรุ้งฟริ้งมีขนมคัพเค้ก เออไงหวัดดีทุกคน ฉัน Twilight Sparkle นะ อันต่อไปก็จะเป็น Rainbow Dash นะคะ เป็นลายสีฟ้า ก็เป็นเหมือน Twilight นะคะ มีเหมือน Twilight ด้วยหวัดดี speed กันไหม อันต่อไปก็จะเป็น Pinkie Pie เป็นด้ามสีชมพูนะคะ อืม ฉันชอบคัพเค้กว้าว มีไอติมด้วย ส่วนอันสุดท้ายก็เป็นสีชมพูอ่อนๆ Fluttershy นะคะ ไงหวัดดีทุกๆคน ฉัน Fluttershy นะจ๊ะ ก็จะมีประมาณแค่นี้นะคะ คลิปนี้อาจจะแป๊บเดียวนะคะ เพราะเรามีแค่นี้นะคะ โอเค อย่างนั้นลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ใครอยากได้อันไหนหรือชอบอันไหนก็บอกได้เลยนะคะ